ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแนะนำสินค้าใหม่ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสินค้าตัวนี้น่าสนใจมากๆ อันนี้เราเรียกว่าเป็นตัว ICEHot All-Purpose Creamer Concentrate นะคะ สวัสดีค่ะใน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแนะนำสินค้าใหม่ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสินค้าตัวนี้น่าสนใจมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ร้านกาแฟหรือว่าร้านชาค่ะ ที่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน เป็นจีน เป็นมาเลเซีย เป็นสิงคโปร์ หลาย ๆ ประเทศเลยค่ะ นิยมใช้มาก ๆ เลยอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยโดยเฉพาะร้านชานมไต้หวันหลาย ๆ ร้านที่เป็นร้านแบรนด์ใหญ่ๆอะค่ะ หลาย ๆ สาขาเนี่ยใช้ตัวนี้เลย เน่ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้เราต้องลองแล้ว เน่ก็เลยว่ามาเลยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นตัว ICEHot All-Purpose Creamer Concentrate นะคะ ตัว ICEHot All-Purpose Creamer Concentrate ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่เรามาใช้แทนนมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดหรือว่าครีมข้นจืดทั้งหลายแหละที่เวลาที่เราใส่มาในนมผสม หรือว่าเวลาที่เราไปใส่ในเมนูเครื่องดื่มอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาโกโก้นมอะไรต่างๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเป็นเย็นเป็นปั่นเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะใช้ได้เลยชิมมาเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเน่จะมาทำการทดลองให้ดูค่ะ โดยที่ว่า เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูนะคะ แล้วเน่จะเอาเขาเนี่ยค่ะมาใส่แทนนมข้นจืดในสูตรปกติที่เน่เคยใช้เลยอย่างนั้นนะคะ แล้วเวลาที่เรามาลองทำแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะมาชิมกันค่ะว่ามีรสชาติเป็นยังไงบ้าง เขาบอกสรรพคุณของเขาอย่างนี้นะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความเข้มข้นมากกว่าตัวครีมข้นจืดถึงสามเท่า แล้วก็ไม่กลบกลิ่นกาแฟชาเครื่องดื่มทั้งหลายแหล่แล้วก็ช่วยดันรสชาติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เขาเนี่ยได้รสชาติอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ มาทดลองกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะให้เล็กนะคะ แล้วก็หน่อยค่ะ ก็เป็นทีมงานของ Oriental Coffee เรานะคะ มาช่วยทำเมนูให้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกัน สาม เมนูค่ะ เรียกว่าเอาแบบครบเลยนะ เอสเปรสโซ่เย็น มัทฉะเย็น แล้วก็ชานมเย็นนะคะ เพราะว่าพวกเอ่อที่ร้านชาไข่มุกพวกนี้เขาชอบใช้กันที่ไต้หวันใช่ป่ะ เดี๋ยวเรามาทำชานมเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวหน่อยก็เล็ก หน่อยก็เล็ก หน่อยก็เล็ก อ่ะ อ่ะนี่นะคะ อันนี้ทีมงาน Oriental Coffee ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอ่าเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันเนาะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเล็กไปทำกาแฟ เอาเป็นเอสเปรสโซ่เย็นเนาะ เดี๋ยวหน่อยไปทำมัทฉะ เอาเป็นมัทฉะเย็นเนาะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเน่นะคะ ชานมเย็นค่ะ จะบอกว่าจริงๆไม่ต้องทำอะไรเขาเลยค่ะ เพราะว่าน้ำชาเรามีเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ไปค่ะแยกย้ายไปทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันค่ะ ตอนนี้นะคะแต่ละคนก็ ขมักเขม้นค่ะ เตรียมนะคะส่วนผสมค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อเล็กทำเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นก็คือจะเป็นกาแฟสี่ออนนะคะ แล้วก็หน่อยทำมัทฉะนะคะ อันนี้ก็คือมัทฉะผสมน้ำร้อนเฉยๆเลยค่ะ แล้วก็เตรียมนมสดรสจืดมาด้วยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมของมัทฉะเย็นของเรามีนมสดรสจืดด้วยนะคะ ของเน่ก็น้ำชาค่ะ ก็ชาน้ำชาที่เราทำเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำชาเราจะใส่สูตรกันที่สี่ออนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรชาไทยของเราปกติเลยค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีนมข้นหวานนะคะ ก็นมข้นหวานใช้ยี่ห้ออะไรกันก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตัว Ice Hot Creamer Concentrate ตัวนี้ค่ะ แทนนมข้นจืดนะคะ โดยปกติแล้วสูตรที่เป็นสูตรปกติของเน่เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นนมข้นจืดเนี่ย สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เพราะฉะนั้นมาเลยค่ะ เน่ก็จะใส่ในทุกเมนูเลยนะคะ เอาตามนั้นเลย เปิดก่อนนะคะ เขามาในบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่าเราถือง่ายจับง่ายเทง่ายค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มโดยการเทเลยนะคะ แก้วละครึ่งออนค่ะอันนี้เทเลยนะคะครึ่งออนนี่นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละแก้วใช้นิดเดียวเองนะคะ นี่ สิบห้ามิลลิลิตร นี่นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร ครึ่งออนค่ะ ใช้นิดเดียว เสร็จแล้วค่ะ นมข้นหวานค่ะหนึ่งออน แต่ว่าถ้าใครที่ชอบหวานน้อยนะคะ ก็ใส่นมข้นหวานน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัว Ice Hot Creamer Concentrate มากขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้หนักๆมันๆแบบนี้ค่ะ นมข้นหวานเนี่ยใส่ที่หนึ่งออนนะคะ แต่ละแก้วใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรปกติที่เราชงสูตร สิบหก ออนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชงเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเล็กหน่อยแล้วก็เน่เนี่ยค่ะ สามคน ของ Oriental Coffee นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ ว่า แต่ละสูตรที่เรามาทำเนี่ย ได้รสชาติเป็นยังไงบ้าง มา อ้าวคน ถ้าอย่างนั้นก็คนคนคนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งใส่แก้วนะคะ ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อ่ะ อ่ะ เราจะเทพร้อมกัน เล็กมา อ่ะ คนให้เรียบร้อยค่ะ เราจะเทพร้อมกันขำๆ เทค่ะ อ่า แล้วก็ คน เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ top หน้านะคะ ด้วยนมสดหรือว่าใช้ตัวครีมเมอร์เนี่ยค่ะ top หน้าตามก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ใช้เป็นตัวครีมเมอร์ top หน้าตามเลยแล้วกันค่ะ อ่ะ เทเลยนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นนมสดเทก็ได้นะคะ หรือใช้เป็นตัวครีมเมอร์อันนี้เทก็ได้ค่ะ ถ้าหากต้องการความหนักๆนะคะ เนื้อ body แน่นๆ ใช้เป็นตัว Ice Hot Creamer Concentrate เทก็ได้ หรือถ้าเราอยากได้เบาหน่อยก็นมสดรสจืดธรรมดาค่ะ top หน้าได้เลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคราวนี้ค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะว่า สาม สูตร สาม แก้วเนี้ยค่ะ สาม เมนูเนี้ยค่ะ เวลาที่เราทำแล้วเราใช้เป็นตัว Ice Hot Creamer Concentrate เนี้ยในการแทนนมข้นจืดนะคะเราได้รสชาติออกมาเป็นยังไง อย่างที่เขาบอกหรือเปล่า มันช่วยดันรสชาติของเครื่องดื่มให้ดีขึ้น แล้วมันช่วยให้เครื่องดื่มมีความเข้มข้นมากขึ้นหรือเปล่ามาชิมกัน ต้องพูดความจริงนะ บอกก่อน อ่ะ เราพูดความจริงนะ อืม หุยจริงๆนะ อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะ เดี๋ยวให้พี่เล็กคอมเมนต์ก่อนเลย พี่เล็กสามแก้วนี้เป็นยังไง
สำหรับกาแฟนะคะ อร่อยเข้มข้นหวานมันกลมกล่อมแล้วก็ไม่กลบกลิ่นกาแฟด้วย พอเป็นชานมก็อร่อยเข้มข้นเหมือนกันรสชาติชาโอเค ใช้ได้ พอเป็นมัทฉะมัทฉะก็ได้กลิ่นนมเข้มข้นหวานมันกลิ่นมัทฉะก็ยังอยู่ไม่กลบกลิ่นเลย อร่อยเข้มข้นจริงๆ ใช้ไม่เยอะด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวหนูนะคะกาแฟค่ะมีความเข้มข้นด้วยค่ะแล้วก็เอ่ออย่างสองตัวเนี้ยค่ะ รสชาติชาเขาจะเด่นขึ้นมาเลยก็ชอบมากๆเลยค่ะอย่างตัวชานมเนี่ยค่ะเขาจะมีแบบ top ตัวด้านบนนะคะความมันเขาจะเข้มข้นชอบค่ะ
จริงๆ ถ้าหากว่าเราพูดกันแบบไม่อวยนะ อันนี้เอาไม่อวยเลยนะ รู้สึกว่ารสชาติไม่เหมือนกับที่เราเคยกินเนาะ
ใช่
ไม่เหมือนนะ เออ อันนี้ อันนี้เอาไม่อวยเลยนะ อันนี้ต้องบอกว่าวันนี้คือเราชิมกันแบบว่าชิมกันแบบเรื่องจริงนะคะ ก็คือเท่าที่เน่ชิมเนี่ยค่ะ เน่จะรู้สึกเลยว่าอย่างกาแฟเอสเพรสโซ่เย็นเนี่ยจะรู้สึกว่ากาแฟเขาเข้มมากขึ้น แม้แต่ชาแม้แต่มัทฉะเนี่ยค่ะ คือจะมีความรู้สึกว่าแบบ เออ มัน มันเด่นอะรสชาติมันจะเด่น มันมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนกับที่เคยชิมมาเลย ไม่ ไม่เหมือนเลยจริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แสดงว่าตัว Ice Hot Creamer Concentrate ตัวนี้ค่ะ เรามาใช้แทนพวกนมข้นจืดกันได้เลยเนาะเออ
ใช่
ได้เลย
แล้วทำให้ดูรสชาติชากาแฟเครื่องดื่มเนี่ย คือเด่นขึ้นมาด้วยเนาะ
ใช้ไม่เยอะด้วย
ใช้ไม่เยอะเนาะ ใช้แค่สิบห้า
ใช่กลมกล่อม
สิบห้ามิลลิลิตร ซึ่งก็คือเท่ากับสูตรนมผสมของเราเลยเนาะ ที่เราใช้ปกติเลยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือเอามาแทน แทนตัวนมข้นจืดที่เราใช้กันได้เลย แต่ทำให้รสชาติมันเด่นขึ้น มันดู body มันคาปากด้วยเนาะอืม
ใช่เหมือน
เคลือบอยู่เลยอะแบบอร่อยกลมกล่อม
อืม
เหมือนความเข้มข้นก็เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติหน่อย
นะได้รสชาติ
เนาะเราใส่สูตรเท่าเราใส่สูตรเท่าเดิมหมดทุกอย่างเลยเนาะเออ
นึงใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่รสชาติโอเคใช้ไม่เยอะไม่เปลืองด้วยใช้ง่ายด้วย
เออ ใช่ใช่ เนาะ เออ เออ อันนี้ถึงว่าค่ะว่าทำไมเขาถึงได้ไปเด่นไปดังนะคะ
ดี อร่อย
ไปเป็นที่นิยมอยู่ที่ทางไต้หวันทางมาเลเซียจีนสิงคโปร์อะไรก็แล้วแต่แบบนี้ค่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมนะคะ อันนี้วันนี้เรามาทดลองกันเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้แบบว่าเป็นที่นิยมแล้วมันก็คือทำให้เครื่องดื่มของเราเข้มข้นมากขึ้นจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Ice Hot Creamer Concentrate เนี่ยค่ะ เน่บอกได้เลยค่ะว่า ร้านเครื่องดื่มหน้าที่จะต้องมีเอาไว้แล้วค่ะ เพราะว่ามันทำให้เครื่องดื่มของเรารสชาติดีขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ใช้ใช้ไม่มากเลยนะคะ อย่างขวดหนึ่งเนี่ยค่ะเอ่อ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ก็เน่ว่าพอเฉลี่ยมาแล้วเนี่ยค่ะ หนึ่งกล่องเนี่ย อย่างเน่ใส่แค่ครึ่งออนเองนะคะ ครึ่งออนคือ สิบห้า มิลลิลิตร แสดงว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยถ้าสำหรับสูตร สิบหก ออนนะคะ เราใช้กันได้ประมาณร่วม หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบ แก้วเลยเนาะ คือ ห้าสิบ แก้วขึ้นไปแหละว่างั้นนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะเนาะ ต่อ ต่อต้นทุนต่อแก้วก็คืออยู่ที่ประมาณ สอง บาทกว่า ถือว่าไม่แพงนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะสนใจทดลองดูนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเองค่ะ แล้วก็
ใช้น้อยใช้ง่ายแล้วก็สะดวกลดต้นทุนด้วย
เนาะ
เข้ม
หาซื้อง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็คือร้านที่ขายพวกเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะ หรือไปสั่งซื้อทาง Shopee Lazada ก็ได้นะคะ หรือไป contact ไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นหรือใครอยากจะทดลองสินค้าฟรีนะคะ ไปทักเขาได้เลยค่ะ เขาจะมีลิงก์นะคะ ให้ลงทะเบียนแล้วก็ไปรับสินค้าฟรีได้ เดี๋ยวเขาจะส่งให้ฟรีเลยค่ะ ก็ไปลงทะเบียนได้ เดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ก็วันนี้นะคะเน่ก็มาแชร์ให้ค่ะ กับครีมเมอร์สูตรเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ Ice Hot Creamer Concentrate นะคะ ต้องลองค่ะ อันนี้บอกเลยนะคะ ร้านขายเครื่องดื่มห้ามพลาดเลยนะคะ อันนี้เราชิมกัน สาม คนเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปลองดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรบอกมานะคะ เมนูแบบไหนก็บอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ ชอบก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับ Ice Hot Creamer Concentrate ค่ะ ตัวครีมเมอร์เข้มข้นที่ทุกร้านควรจะมีนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ